ใช่ครับ
อ่ะคุณฟลุ๊กเฟรมถามหน่อยว่าปกติแล้วเวลาที่เราทำงานพิธีกรเนี่ยเรามีความไม่มั่นใจไหมเวลาเราอยากจะพูดใกล้ๆกับใครสักคนหนึ่ง
ครับ โอ้ยมีพอไปกินพวกส้มตำกินพวกอะไรมาเงี้ยโอ้
ไม่กล้าใกล้ใครเลยใช่ไหม
กลัวลมหายใจไม่หอมสดชื่นไง
นี่เลยเฟรมมีเคล็ดลับมาบอกเฟรมก็ได้รับมาจากคุณพลอยปิยวันอีกหนึ่งทีหนึ่งเคล็ดลับอยู่ใน Scoop ชิ้นนี้ติดตามได้เลยค่ะ
เฟรมตื่นได้แล้วเร็ว
โอ้
เช้าแล้วล้างหน้าแปรงฟันเร็ว
ยังง่วงอยู่เล
ไม่ได้วันนี้ภารกิจเราอยู่เพียบเลย
ย
ตื่นเดี๋ยวนี้แล้วลุกขึ้นมา ไปแล้ว
โอ๊ย พลอยแค่นี้มันจะไปพออะไรอ่ะ
พอสิเนี่ยยาสีฟันตราหมอจุฬาเอ็กซ์ตร้านะ มีสมุนไพรจากธรรมชาติถึง 5 ชนิด ช่วยดูแลรักษาเหงือก และที่สำคัญเนี่ย ใช้เพียงนิดประสิทธิภาพเนี่ยเต็มแรงเลย
อ๋อแบบนี้ปากก็หอมสดชื่นเลยละสิ
ส่วนอันนี้ของพลอยสูตรดั้งเดิม ใช้ในปริมาณปกติ
ไป สดชื่นพร้อมทำงานแล้ว
แปรงทุกวันแบบนี้เช้าเย็นเหงือกกับฟันรักกันแน่นดีเหมือนกับเราสองคนที่รักงานที่ทำว่าแล้วก็ไปทำงานกันเลย
นี่แหละ
เคล็ดลับของเราวันนี้นะ
ใช่ ความมั่นใจเวลาที่เราจะต้องไปพูดกับแขกรับเชิญไปคุยกับเหล่าแฟนคลับไง
ใช่ต้องมีลมหายใจที่หอมสดชื่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักครู่เดียวช่วงหน้า
ค่ะ